พี่พี่สาวพอยังอันนี้ดูก่อนไปเก็บได้ตัวไหมนะนี่หอยลองฟรีไม่เล่นอะไรลองได้หน้าตาไงสอนมาดูมาดูมาดูเออไอ้น้องแล้วกันถือว่าถือว่าอันนี้เอาไปตัวพี่สาวสีเขียวสีเขียวดิมาทางนี้ทางนี้ใจเย็นๆเอ้ยเอาแบบนี้มาสอนใช่ไหม
พี่หยงเอาไปเลย
ไอ้น้องตะคอนน้องตะคอนตะคอนตะคอนมันให้ลองฟรีเป็นข้างในอันนี้ลองได้หน้าตาพี่สาวมาดูก่อนมา เฮ้ยมาข้างในพี่สาวข้างในนี่ข้างในเลยมานี่เลยโอ้โหของเพียบเลยเอาของวางมานี่ของเก๋พี่หยองให้นะ
มาวางตุ๊กตาให้เรา
อ่ะพี่ใส่ปัดใหม่มาข้างในพี่สาวข้างในพี่อันนี้ให้ลองเล่นฟรีมาให้ตังค์นะลองกันได้ปลาหล่นมีเรื่องนะพี่สาวมาข้างในข้างในเลยข้างในข้างใน มาตรงนี้เป็นสีส้มเหยียบไว้โอเคจับสองมือนี้ง้างลงสูงพี่ทุ่มแรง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 นี่เลยพี่สาวกดลงมาทุ่มมาจากนี้คือได้หนึ่ง หนึ่งตัวพี่อย่างนี้แล้วเอาเลย เอาสีเขียวไหมสีเขียวอีกตัวพี่เอาไหมเอาไหมเฮ้ยใจเย็นไม่ได้ซื้อไม่ลองเฉยใจเย็นไม่ได้แจกอะไรละเออโอ้โหหมดร้าน
ยังไม่จ่ายตังค์
ได้ตัวเมื่อกี้ได้ตัวแล้วนี่สีชมพูได้ตัวเฮ้ยคนสวย
ของเขาหนึ่งลูกยี่สิบสามลูกห้าสิบ
ว่าไงครับ อ่า
สี่ลูกหกสิบ
เจพาเล่นใช่ไหมโอเครู้เรื่องจัดไป
อ่าถ้าถ้าพี่เจปาได้หนึ่งลูกเนี่ยจะได้
ใช่ครับ ใช่ครับผมมาได้สองลูกก็จะใหญ่เลย
ได้ตัวเล็กแต่ถ้าปลาสองตัวตัวใหญ่เลย
อ่า อ๋อตัวใหญ่ลูกละสี่สิบไปพี่สามลูกเอาร้อยเดียวพอเดี๋ยวลูกเอาตัวให้
แลกได้แลกตัวใหญ่ได้
ลองดูลองดู
ได้ลงก่อนได้
ปลากล่องทิชชู่นี่บอกเลยไม่ถนัด
เออต้องลองพี่มันง่ายจริงไม่ยากเช่นไว้ที่ไหนพี่เอาปลายลงกลางคอครับ จัดไปเต็มที่พี่ชายยังไงย่อขาหน่อยง้างแขนอ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นแหม
ตกใจหมดเลย
ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิเอออ่ะจับดีๆพี่ย่อขาย่อนิดนึงง้างแขนแล้วปาตรงกลางให้ตรงกลางโอ้โหไอ้สบายอยู่แล้ว นี่นิดเดียวพี่ชายมีอะไรไหมไม่มีอะไรไหม ไม่แขนเราปานี่เราปาแรงๆนี่แรงๆได้พี่จับได้จับจับได้พี่จับได้อะไรอะไรอ่ะลองลองเสียดิดิลองจับจับดูดูได้ได้จะได้จับได้ไม่มีอะไรพี่เออนะจับไม่ได้อันนี้ไม่มีอะไรพี่โปร่งใสร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีอะไรโอเค
อ่าไม่มีอะไร อยู่ที่เราปาพี่จังหวะมือปาถ้าเราปาสูงใช่ไหมมันมนพี่เอออยู่พอดี
อันนี้อันนี้มันอยู่ที่จังหวะนะคะ อันนี้พี่เจ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่โหดร้ายด้วยเลยนะไม่มีอะไรปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้
พี่เจพิสูจน์ให้แล้วนะคะว่าไม่มีอะไรนะ
ลูกเดียวเอาไปเลยตัวใหญ่พี่ชายอันนี้พี่ดูพี่
อ่ะมันมันอยู่ที่เทคนิคนะคะ
พี่ พี่มันก็เอาติดกาวพี่ตำรวจจับไปเลยเลิกตำรวจจับไปกระทงมันจะเลิกไปแล้วพี่มันก็ติดกาวไว้อยู่อันนี้ติดตัวดีตัวติดเลยพี่นะอ่าอันนี้ครับ
มันอยู่ที่เทคนิคเนาะ
อันไหนอันไหนอันนี้เหรออ่าได้พี่เอาตรงไหนดีวะเอาลงข้างในอันนี้นะย่อขาพี่ชายผมนะพี่เล็งข้างล่างพอเล็งข้างลงข้างล่าง นะแขนแล้วปลาอะไร
นี่วิธีการปานะคะ
เอ๊ะได้เนี่ยได้ไหม
น่าได้ละ
นี่ลูกเดียวเลิกขนาดอ่าจัดไปพี่เลยสามลูกย่อขาง้างแขนหน่อยปลาลงกลางพี่จัดไปอ่า
ถนัดมือเดียวใช่ไหม
ครับเอาอันเดียวพี่หายนะพี่ปลาสูงอะพี่แต่พี่พี่หายรู้ไหมพี่เพราะอะไรถึงไม่ได้เพราะอะไรพี่ปลาเนี้ยไอปลาสูงนะพี่ไหมมันเลยไม่ได้พี่ พี่ปลาโดนคู่ล่างนะเหลือสองลูก อันไหนอะดูทีย่อขาไปเนี่ยแม่หล่นไหม พี่พายนี่เนี่ย แม่มันง่ายจริงมาปลาตรงกลางพอมันหล่นแน่นอนพี่
เอาลูกบอลกลับบ้านดีกว่า
พี่ถ้าคอยตัวผมให้หมู แล้วหน้าหมูเลยจับไปพี่พายย่อขาหน่อยย่อขาง้างแขนแรงๆพี่ปลาข้างล่างคู่ล่างคู่ล่างเลยปลาตรงคู่ล่างมันคู่ล่างปลาจะสอนด้านล่างไปข้างล่างอ่านั่นแหละง้างเลยง้างหน่อยง้างหน่อยง้างหน่อยหนึ่งสองสองเอ้ยเอาพี่ชายอันเดียวเลยนี่สุดท้ายหมูไงพี่ชายถือดิหมูไงถือดิประมาณนี้ข้อมือหน่อย พี่ง้างให้มันแข็งแรงพี่และปลาเฟี้ยงให้เลยตรงกลางเลยแรงๆเล็งก่อนเล็งให้ถึงกลางปลาแรงง้างเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่แรงๆมาเลยเต็มที่ปลาตรงกลางมันมือง้างให้ดีเล็งย่อขาก่อนง้างแขนแล้วปลาแรงๆพี่เฮ้ยหนึ่งสอง เอออย่างนี้พอ เอาเลยหนึ่งตัวไม่ได้แล้วมันจะไม่พอ บอกแล้วมันไม่คือจริงพี่ไงเนี่ยเรื่องไหนพี่เอาเลือกเอาเลยหนึ่งตัวเอาไปไหนเออเลือกเอาเลยอันนี้เราได้ฟรีแม่ตามพี่สาวไม่เล่นอะไรมาลองก่อนถ้าไม่ถึงนะไม่เคยเล่นพี่สาวเนี่ย
อ่ารางวัลทุกเรื่องนะจ๊ะพี่เจจ๋าคุณไอ้อันนั้นมันผู้หญิงนะจ๊ะพี่เจจ๋า ผู้หญิงเส้นสีเหลืองนะจ๊ะผู้ชายเส้นสีแดงนะจ๊ะร้านอบังให้ปลาใกล้ๆแล้วนะจ๊ะ จะเอาไม่ได้นะจ๊ะเหยียบเส้นไม่ได้เลยนะจ๊ะกติกามีห้ามเหยียบเส้นนะจ๊ะ ได้ครับผมโอเคครับผมเอื้อมเข้าไปใกล้ๆได้นะจ๊ะห้ามบังเนี่ยห้ามห้ามห้ามดันอย่างเดียวนะจ๊ะห้ามดันอย่างเดียวจ้าหากองไหนก็ได้นะจ๊ะพี่เจเรียกเลยจ้ารับไปหนึ่งกองนะครับผมรับจับไปหนึ่งกองเลยนะจ๊ะลูกละตัวกองละตัวกูโดนแน่ๆเลยกูโดนแน่ๆเลยยังนะจ๊ะกูเสียชิบหายเลยเฮ้ยยากยากยาก
มันไกลมันไกล
ตายไปหนึ่งลูกกูรับตายไปหนึ่งลูกกูรับตายไปหนึ่งลูกนะจ๊ะเอาละจ้ะเหลืออีก สองลูกนะจ๊ะเหลืออีกสองลูกนะจ๊ะ
ตกใจไม่ได้ระยะ
ถ้าคุณพี่เจจ๋าเปลี่ยนลูกใหม่ได้เลยนะจ๊ะเปลี่ยนลูกใหม่ได้เลยนะจ๊ะ พ่อค้าปลาหน่อยเอาได้ชิบหายแล้วพ่อค้าปลาอีกแล้วนะจ๊ะเอาดูดีๆนะจ๊ะกล่องทิชชู่ ห้ามเหยียบเลยจ้า เรียบแล้วจ้ะแล้วไปเรียบไปใกล้ๆแล้วสับไปเลย
เมื่อกี้ไม่เหยียบเหรอ
หนึ่งตัว ลูกเดียวได้เลยจ้าลูกเดียวได้เลยจ้า ฮะ ได้หมดเลยครับผมประสบชื่นนะจ๊ะเอาบางหยิบให้ดูได้กองเลยจ้ากองทิชชู่ดีอย่างนี้นะจ๊ะไม่ใส่อะไรทั้งนั้นเลยนะจ๊ะลูกเดียวดอกเดียวได้เลยนะจ๊ะรางวัลทุกลูกจ้าแจกตัวใหญ่เลยนะจ๊ะบริสุทธิ์ใจขายกับลูกค้าเลยนะจ๊ะลูกเดียวได้เลยจ้าหากล่องทิชชู่เบาๆได้เลยนะจ๊ะโอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่า
ไม่มีอะไร
ลูกเดียวได้เลยนะครับผมอ๋อวางไว้ตรงนี้เฉยๆเลยจ้าอ่าอีกหนึ่งใบก็วางไว้ตรงนี้เฉยๆเลยจ้าลูกเดียวได้เลยนะจ๊ะอ่าพอขาเหนื่อยแล้วนะจ๊ะพอขาลูกนี้เหนื่อยได้แล้วนะจ๊ะเอียงแขนนิดอ่านิดเดียวได้เหมือนกันนะจ๊ะ เอากองนี้เลยนะจ๊ะเอากองอื่นได้ไหมจ๊ะลูก กองนี้เลยนะจ๊ะเอาบางเอื้อมไปใกล้ๆแบบนี้นะจ๊ะแล้วไปแรงๆแบบนี้เอาไปหนึ่งตัวจ้า จับดูขาบังได้นะจ๊ะเอาบังไม่ได้ไปไหนเลยนะจ๊ะครับลูกเดียวก็เสียวได้จ้าพี่เจจ้าไปจบเรียบร้อยลูกนี้ เห็นแล้วจ้าลูกละตัวกองละตัวเห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้า ห้ามเปลี่ยนกองนะจ๊ะพี่เจจ้าเอากองเดิมอ่าแล้วแต่พี่เจจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ อ่าขี้เกียจไปจบลูกนี้โอ้โห ให้คุณผู้หญิงได้ไหมกองนี้ แรงแรงเลยจ้ะพี่เจจ้าแรงแรงเลยจ้า ได้แล้วหนึ่งตัว ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว ใช่ใช่ครับคุณทำได้ก็ต้องเป็นของคุณนะครับไหนจ้าตัวไหนจ้าเอาแบ็คแมนนะจ๊ะแบ็คแมนอาบังก็แจกจ้ามีแบ็คแมนแบบนู้นด้วยนะจ๊ะข้างในนู้นจ้าสวยๆเอาไหมจ๊ะเอาตัวนี้นะจ๊ะเอาเข็มกัดออกไปเลยนะจ๊ะเอาไปเลยหนึ่งตัว ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ผมก็แฟนคลับนะจ๊ะอ่าขอบคุณนะครับเรียกแรกเป็นร้านนะครับขอบคุณมาก
วันวันนี้นี่ร้านเละแน่เลยอ่ะ
ตาเจพาเล่น